เออ เรื่องนี้ต่อไปข้างหน้าจะจะเรื่นพรนะมากมายกายของเคยออกไปห้อยคอคือว่าเป็นมงคลดังรุ่งพุทธออกมาไม่เป็นออกจากจิตใจของตาล่วงนะ เป็นมงคลดังรุ่งพุทธ ใครติดตำรายไม่ได้เสือพิทักษ์รักษาหน้าถือ สิ่งเหล่านี้ให้ปลอดภัยอย่ามีอะไรบังเกิดขึ้นแก่ตัวแก่ตนแก่ลูกแก่หลานแก่พุทธบุตรของตาธรรมแดงเดือดกาดก็ตามจะโมทนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดถึงองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเบิ้ลแปดเบิ้ลราชเบิ้ลปาริหาทุกๆแต่องค์เกิดพุทธันท่านหูดให้ลูกหลานสบายกายสบายใจขึ้นมาจะเรียนนี้เบื่อปากไปแคว้นจะปลอดภัยไปรถไปเรือไปเนื้อมาตายดำพุทธหนองวุ่นคงแต่งควันในร่มความปรารถนาทุกประการตั้งแต่บัดนี้ไปเธอโชคดีโชคดีโชคดีนะตั้งแต่วันนี้เป็นไปจะก้าวไปซึ่งสู้อยู่ในเรื่องนี้นะเวทมนต์คาถาของตาหลวงก็จะก้าวไปซึ่งสู้ในเรื่องนี้ไอ้ลูกหลานปลอดภัยไปรถไปเรือไปเนื้อมาตายทำสิ่งหนึ่งสิ่งไรบังเกิดดาบบังเกิดพ้นได้หลับได้ยศได้รันเสริญได้ความสุขได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของตามความปรารถนาทุกประการตั้งแต่บัดนี้มันไปแล้วก็ให้พี่น้องก็ญาติลูกหลานนี่ดิ้นเนอะตั้งมัด พาไปก็ก็จะได้มีลาภมียศมีสรรเสริญมีความสุขปลอดภัยไปรถไปเรือไปเนื้อมาตายอย่ามีอะไรบังเกิดขึ้นไม่ปิดไม่ผลัดดังเด็ดขาดก็ท่านอยู่โมทนาพระพิธีหนึ่งใจพระพิธีหนึ่งใจพระพิธีหนึ่งใจโดยบารมีของตาหลวงมาซึ่งสู้ในเรื่องนี้ให้ลูกหลานสบายกายสบายใจขึ้นมาร่มเย็นเป็นทุกข์จะไม่มีอะไรบังเกิดขึ้นในตัวในตนในรูปในร่างของเธอจะปลอดภัยทุกสิ่งประการพุทธังกรอแคล้วธรรมังกรอแคล้วสังฆังกรอแคล้วพระองค์ตรัสแล้วให้กรอแคล้วจากศัตรูธรรมังกรอแคล้วพระองค์ตรัสแล้วให้กรอแคล้วจากศัตรูสังฆังกรอแคล้วพระองค์ตรัสแล้วให้กรอแคล้วจากศัตรูหนารัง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 ได้